ข้างนอกสดใส ส่วนเนื้อในสุด dark ตัวละครเป็นหญิงแต่เสียงเป็นชาย นามของผมมีชื่อว่ามาซากิ Suruki แต่ผมเป็นคนไทย ไม่ใช่คนญี่ปุ่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาอะไรไม่รู้เอาอะไรจับมาปนกันมั่วไปหมดยังกับยำรวมมิตร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suruki Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในรายการจับประเด็นมาคุย อี พี ที่ สิบเอ็ด นั่นเองครับผม ช่วงนี้ผมเพิ่งไปดู trick การทำช่องใหม่มาว่าคนที่เริ่มต้นปั้นช่องใหม่เนี่ยควรจะเริ่มจากอะไรก่อน แล้วมันมีหนึ่งในนั้นที่ผมรู้สึกว่าผมทำพลาดก็คือ ผมอยากเป็นทุกอย่างแล้วก็แบบเอาหลายๆอย่างมายำรวมกันมาแบบสลับกัน มันอาจจะทำให้คนดูในช่องผมงงว่า ช่องผมเนี่ยเป็นช่องยังไงกันแน่ เป็นช่องประมาณไหน ให้อารมณ์แบบไหน ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนทราบไปก่อนว่าช่องผมมันเป็นช่องรวมมิตรนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวครับ คอนเทนต์ในช่องผม ผมอยากให้มันหลากหลาย แต่นั่นก็อาจจะเป็นจุดบอดหรือว่าข้อเสียได้ครับ ผมก็ได้พูดค้างไว้หลังจากพูดเรื่องเปโดเสร็จ นั่นก็คือเรื่องของจูนิเบียว คือผมจะเอามาพูดนานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาเอามาเล่าสักที โคตรสงสารที่วางไมค์ตัวเองเลย ถ้าทุกคนมาดูเบื้องหลังนะ ทุกคนจะหามาก ทุกคนก็น่าจะทราบกันนะครับว่ากระแสของคำว่าจูนิเบียวนี่มันก็เป็นดราม่าในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับผม ก่อนอื่นผมจะมาให้ความรู้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจูนิเบียวนี่คืออะไร จูนิเบียวนี่คือโรคนะครับผม มาจากคำของภาษาญี่ปุ่นนะ แปลตรงๆก็คือโรคป่วยของเด็กมสองนะครับผม ก็มักจะเกิดกับเด็กมสองส่วนใหญ่นะครับ มันเป็นโรคที่มีพฤติกรรมที่พูดง่ายๆเลยก็คือติดอนิเมะติดการ์ตูนติดเกมอย่างเงี้ย จะมีพฤติกรรมเพ้อฝันหรือว่าเพ้อละเมอไปที่ตัวละครของอนิเมะหรือว่าเกมนั้นๆ แล้วก็จะเอาคำพูดหรือว่าท่าทางแล้วก็พลังพิเศษเอามาใช้กับชีวิตจริง ถึงจริงๆแล้วตัวเองจะไม่มีพลังพิเศษก็เถอะ แต่ก็เหมือนกับเป็นการหลอกตัวเองว่าตัวเองมีพลังพิเศษอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกแตกต่างจากคนอื่น ดูแบบเท่ดูดีดูเด่นกว่าคนอื่น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย เขาเลยเรียกว่าจูนิเบียว แล้วคำนี้ก็เข้าไทยมานานแล้วล่ะ พอเริ่มเข้าไทยมาหมาดๆปุ๊บมันก็เริ่มมีคนใช้กัน อารมณ์มันก็เหมือนคำอื่นๆนั่นแหละ ที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ตามหาดูได้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นดราม่านะ คือช่องผมเนี่ยจะไม่ไปขยี้ดราม่านะ แต่ช่องผมอ่ะจะเอาดราม่านั้นน่ะมาแก้ปม มาแก้ให้มันกระจ่างให้คนเขารู้กันว่า อันไหนมันควรอันไหนไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนการชี้ทางขาว ชี้ทางสว่างให้กับ คนที่เข้ามาดูช่องผม แล้วก็เป็นการแก้ไขการเข้าใจผิดด้วย ประเทศเราจะได้ฉลาดฉลาดหน่อยนะครับ จะได้แบบไม่ไปเรื่อย อย่างที่ผมบอกเอาคำเข้ามาใช้ได้ แต่ก็หัดฉลาดคิดฉลาดใช้ด้วย ไม่ใช่ใช้มั่วหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงความหมายมันโดยเดิมจนแบบไม่เหลือความหมายพื้นฐานคงเดิมของมันแล้วอะไรเงี้ย ผมสังเกตเห็นว่ามันมีคนไปพิมพ์ว่าแบบเออเขาอวยโทรศัพท์มือถือรุ่นนั้นรุ่นนี้นะ อย่างเช่นรุ่น Oppo แล้วกัน แล้วมันก็จะเริ่มมีคนเขาไปเมนว่าเบียว Oppo อะไรเงี้ยเบียว vivo แล้วว่าอย่างอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการ์ตูนอนิเมะเลย คือมันใช้กับทุกอย่างอะงงมากคือใช้กับสิ่งของอะเบียว Oppo เบียว vivo เบียว Samsung เบียว iPhone เงี้ย มันดูแปลกแล้วก็ดูแบบแตกต่างจากความหมายเดิมของจูนิเบียวเยอะเลยนะครับ คือคนไทยเอามาพูดสั้นๆว่าเบียวนะครับ แล้วเอามาเป็นคำด่าหรือว่าเอาเป็นคำที่ใช้ล้อเลียนใช้บูลลี่กันนะครับแต่ฝั่งญี่ปุ่นไม่น่าจะใช้บูลลี่หรือว่าใช้ด่ากันนะ น่าจะเป็นแค่ชื่อโลกเฉยๆ ไทยนี่เอามาขยี้ซะเป็นคำด่าไปเลย ผมก็เลยงงว่าแบบเอ๊ะมันได้ด้วยเหรอวะเบียวซัมซุงอย่างเงี้ย มันใช้ได้เหรอวะ หรือว่ามันใช้ได้กับทุกคำวะ แต่ผมคิดไปคิดมามันก็ตังหงิดตังหงิดอยู่ดีว่ามันใช้ได้ด้วยเหรอ กับสิ่งของอย่างเงี้ย แล้วว่ากับอย่างอื่นที่ มันไม่ใช่หนัง ไม่ใช่การ์ตูน ไม่ใช่อนิเมะ ไม่ใช่เกม ได้ด้วยเหรอ จากที่ผมค้นหาความหมายดูมันก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะ แต่อันนี้มันยังไม่ใช่ประเด็นหลักๆเดือดๆที่จะมาพูดในคลิปนี้ครับ ประเด็นหลักก็คือ มันมีคนเอาไปบูลลี่เอาไปเหยียดกัน อารมณ์คล้ายๆเหมือนเปโดนี่แหละ ที่มีคนใช้เหยียดกันมั่วเหยียดกันซั่วไปหมดเลย จนความหมายมันผิดเพี้ยนไปเยอะมาก แล้วสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยทุกคนทั้งประเทศนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีพวกที่มันใช้คำว่าเบียวเนี่ย เอาไปเหยียดพวกวงการคอสเพย์เอาไปเหยียดเอาไปบูลลี่เอาไปเหมารวมกับพวกเบียวแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน เหมารวมว่าไอ้พวกคอสเพย์เนี่ย เป็นพวกที่บ้าๆบอๆไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนไปทั่วอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มมีคนเกลียดมีคนเหยียดวงการคอสเพย์ไทยเป็นอย่างมากหาว่าเขาเป็นเหมือนจุดด่างดำของประเทศไทย คือมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร คือเหมือนจะมีคนที่เป็นจูนิเบียวอะแล้วเขาคอสเพย์อนิเมะทีนี้เขาไปทำพฤติกรรมที่มัน cringe พฤติกรรมแบบที่มันไม่สมควรอะอย่างเช่นในเรื่องที่ผมไปฟังมาอย่างเงี้ยแต่งคอสเพย์ไป กำเงินแล้วก็ไปซื้อของร้านสรรพสินค้า พอจะจ่าย ขยำเงินแล้วเหมือนโยนใส่เขา ยื่นหรือว่าโยนไม่แน่ใจ มันก็เลยเริ่มมีดราม่าทีนี้มันก็จะมีพวกเหมารวมเช่นเคยครับผม พวกแอนตี้นั่นแหละ แอนตี้ผิดจุดผิดกลุ่มนี้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ แอนตี้ส่วนใหญ่ในประเทศไทยมันไม่มีอะไรดีเลยนะ ความจริงที่พวกแอนตี้เนี่ยทำให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดเนี่ย นั่นก็คือ ทุกคนเบื่อไหมกับการดูคลิปวิดีโอ หรือฟังเพลงแล้วเสียงลำโพงมือถือของเรา มันเบาเสียยิ่งกว่าเสียงแมงหวี่บิน ถ้าเบื่อผมขอแนะนำ Volume Booster Good Eve เป็นแอปที่ช่วยเพิ่มระดับเสียงของลำโพงหรือหูฟังของคุณ เพียงแค่กดเปิดแอป และปรับระดับเสียงได้ตามที่คุณต้องการ ด้านบนจะมีปุ่มตั้งค่าและปุ่ม Stop อย่าลืมกดปุ่ม Stop ทุกครั้งหลังจากเปิดใช้งานเสร็จนะครับคำเตือน ถ้าเพิ่มในระดับที่ดังเกินไปลำโพงของคุณอาจจะแตกได้ ของผมปรับแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสียงดังฟังชัดแล้วครับ เหมาะสำหรับคนที่มีลำโพงมือถือเสียงเบาถาวร ตัวแอปจะเข้าไปช่วย boost เสียงทั้งหมดในเครื่อง เช่น วิดีโอ เพลง เกม การสื่อสาร และเสียงแจ้งเตือน ดาวน์โหลดได้เลยที่ Play Store ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ คนคอสเพย์เนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่เขาจูนิเบียวครับ มันไม่ใช่ทุกคนที่สร้างปัญหาสร้างเรื่องให้สังคม ส่วนมากเขาคอสเพราะว่าเขาชอบตัวละครตัวนั้นเขาอวยเขาชื่นชอบอะ อยากคอสอยากเก็บภาพอยากเก็บ moment นู่นนี่นั่น บางคนที่เขาคอสแล้วแบบ ทำท่าทำทางหรือว่าเข้าถึง ตัวตน character นั้นๆน่ะมันก็จริงๆหลายๆคนเขาไม่ได้เบียวนะครับ คือแต่งมาจะแบบมาถ่ายรูปเฉยๆหรือว่าแต่งมาเฉยๆมัน มันก็แบบ จะขาดอะไรไปบางอย่างเนาะมันก็ต้องมี inner มี การแสดงนู่นนี่นั่นบ้าง คือมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำท่าทำทางปุ๊บ คุณจะมองว่าเขาเบียวเลย คุณอยู่กับวงการคอสเพย์หรือว่าคุณไปติดตามไปตามดูพวกวงการคอสเพย์มานานแค่ไหนแล้ว ผมได้ดูตลอดนะ คนปกติออกจะเยอะนะ ปกติมากกว่าคุณอีกนะ พวกที่เขาคอสเพย์ตามงานตามอะไรอย่างเงี้ย คือคุณมาพูดให้ร้ายวงการคอสเพย์อย่างงี้ มันเสียหายหนักนะครับ วงการเนี่ย สายเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ คุณพูดจาว่าร้ายหรือว่าไปเหมารวมว่าเป็นพวกเบียวพวก สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศเนี่ย มันก็เกินไปหน่อย คืออยากให้เข้ามาลองฟังเข้ามาแบบ ปรับความคิดปรับ mindset ดูนะครับ เผื่อ ความคิดคุณมันจะดีขึ้นเนาะ อันนี้ฝากไปถึงเฉพาะพวก แอนตี้สายวงการคอสเพย์นะครับ ที่ด่าเสียหายหายว่า ทำอะไรไม่สร้างสรรค์ทำตัวแบบ ไร้สาระปัญญาอ่อนอะไรเงี้ย คืออยาก ให้ปรับความคิดใหม่ด่วนเลยครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปสั้นๆเนี่ยคนดูง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายมากที่สุดครับ ดีกว่าแบบคลิปยาวๆที่ดูแล้วแบบถ้ามันน้ำเยอะเกินไปมันก็เสียเวลาดูเนาะ ผมก็จะสรุป คร่าวๆให้นะครับ จะไม่อะไรมากมาย แล้วก็เช่นเคยนะครับ มี ลิงก์ ให้กดเข้าไปศึกษาเพิ่มใต้คลิปนะครับ อันนี้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ว่าผมไม่ได้เอามาพูดพล่อยๆหรือว่าพูดลอยๆ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับ ใน อี พี หน้า อี พี ที่สิบสอง ของ รายการจับประเด็นมาคุยนะครับ ผมจะเอา เรื่องอะไรมาเปิดประเด็นคุยต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของผมนะ มันจะได้โตไวๆนะครับ อยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนเนี่ย request มาได้ครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผม จุ๊บปะ